เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมนะซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ โตโยต้า Vios นะ Vios เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆครับสีสวยเงางามเดิมๆบางๆรถปี06ครับเป็นโฉมไฟหยักแล้วครับ minor change แล้ว กับราคาเพียง 53,900 บาทครับราคาคุ้มๆครับถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน รถยังสวยครับเครื่องเกียร์ดีขับเที่ยวขับโชว์ได้สบาย 53,900 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆแล้วซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆภายในยังสวยนะครับยังสวยเบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเกียร์ธรรมดา เบาะสวยๆทั้งข้างหน้าข้างหลังครับไมล์เพียง150,000เท่านั้นเองไมล์แท้ไมล์น้อย ห้องโดยสารสวยแอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่นครับเงียบ ห้องเครื่องก็เดิมๆคันหน้าบางๆครับ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนัก พิกัดดูรถอยู่บางแสนชลบุรีครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ